สวัสดีครับผมเพชรคนเฮ็ดว่าวนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาลองว่าวจุฬาครับผม ว่าวจุฬาให้ลูกค้าแถวบ้านนะครับ นี่ครับผม ที่สั่งมานะครับ งานอาจจะไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าพัฒนามาจากกระดาษปูนครับผม ทำให้ ลูกค้าแถวบ้านก็เป็นกระดาษปูนนะครับแต่อันนี้แบบโอ้ ปรับเปลี่ยนมาเยอะเลยครับผม ทาแลกเกอร์ดำติดผ้าร่มให้นะครับ แต่ราคาเท่าเดิมครับผม แต่ราคาเท่าเดิมนะครับเน้นแบบว่าเอาฝีมือเอาเขาเรียกอะไรเน้นฝึกเน้นทำครับผมเน้นฝึกเน้นทำครับ เน้นฝึกเน้นทำให้ได้เหลี่ยมได้ลายนะครับไม่เป็นไรครับผมติดผ้าร่มให้ดีๆ ทาแลกเกอร์ อย่างน้อยก็ได้รู้อะไรอีกเยอะครับผม กับตัวนี้นะครับ จะได้พัฒนาฝีมือไปอีกเยอะครับผม เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับสนูก็110 เซนครับผม เสียงกลางๆนะครับไม่แหลมไม่แหลมไม่เนิบครับผม นี่นะครับ ตัวว่าว พาลมก็ จับติด เลยครับผมไม่ได้แบบว่าแต่งรีดให้มันตึงนะครับ <laughs> นี่นะครับประมาณนี้ครับผม ให้ดูนะครับ ก็ได้เหลี่ยมได้ลายครับผมถือว่าได้ประสบการณ์เยอะเลยครับผม ทำแต่ละตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมกันเลยครับผม จะวิ่งประมาณสัก ครึ่งแปลงนานี่แหละครับผม ว่าวมันขึ้นมันก็ขึ้นนะครับ ถ้าว่าวมันไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นครับผม วิ่งสักครึ่งแปลงนานี่แหละ พัฒนาจากกระดาษปูนเป็นผ้าร่มนะครับ ให้ดูกันครับผมแต่ราคาเท่าเดิมครับผม ราคาเท่าเดิมนะครับ มาดูการขึ้นกันครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ปรับแต่งมา 2-3 ครั้งแล้วครับผมปรับเรื่องสนูกับสายซุงนะครับ สนูไปทางหย่อนครับผมอาจจะไม่ดังนะครับเวลาขึ้น อ่ะ ครับผม สนูอาจจะไม่ดังเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวกระตุกเอาครับผม อาจจะเอียงหาแนวลมหน่อยครับว่าวเล็กครับผม ว่าวเล็กมันต้องใช้ เทคนิคเยอะครับผม ถ้าทำพอเปรียบเทียบกันนี่ว่าวใหญ่ดิผมว่าทำง่ายกว่านะครับ มันเฉียวมันแสวครับผม มันเฉียวมันแสว มันเฉียวมันแสวครับผม <laughs> แค่นี้ก็แต่ที่แน่ๆเล่นระยะสั้นลมเบาได้ครับผมข้อดีของว่าวเล็ก ลมก็นี่ครับท่ามกลางป่าอ้อยนะครับนี่ แถวนี้ป่าอ้อยล้อมรอบหมดครับผมตรงนู้นก็ต้นยูคานะครับ เป็น ถ้าพ้นจากยอดไม้สัก 2-3 ต้นนี่ถือว่าโอเคครับผม ลมไม่ปั่นป่วน นี่นะครับ เมื่อกี้เอียงไปฝั่งนู้นนิดนึงเดี๋ยวผมปรับสนูช่วย เวลาลมแรงๆจะได้แบบว่าตรงหน่อยครับผม ถ่ายให้ดูนะครับ ปล่อยเชือกไม่เยอะนะครับนี่ไม่ถึง50ประมาณ50 เมตรได้ครับผมนี่ ปรับสนูเยอะไปหน่อย ก็ต้องปรับแต่งครับผม เพราะว่าลมมันแบบ มันเช็คยากครับผมถ้าลมเบานี่มันต้อง ถือว่าพอดีแล้วพอลมแรงมาก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับว่าวจุฬา นี่นะครับ เราจะปรับสนู ช่วยแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวรอชมกันนะครับ นี่นะครับ ให้ดูครับผม ก็ประมาณนี้แหละ ไม่ถือว่า100%เท่าไหร่นะครับก็ พอทำให้น้องๆแถวบ้านนะผมได้เล่นได้สืบสานอนุรักษ์ นี่ครับมันอาจจะเฉี่ยวหน่อยนะครับว่าวเล็ก สนูเล็กด้วยครับผม110ก็ถือว่าเล่นสนุกนะครับผมเล่นง่ายเล่นสนุกนะครับ ให้น้องๆแถวบ้านไปเล่นครับผม ถือว่าผมได้ฝึกฝีมือ แล้วก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างนะผมเกี่ยวกับการทำว่าว ผลงานปีนี้นะครับทำผลงานลงช่องครับผม ว่าติดพัดลมนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม มันจะแซวหน่อยนะครับว่าวเล็กครับผม แนวลมครับผม ดูยอดหญ้านะครับแนวลมมันจะเฉียงๆหน่อย ประมาณนี้แล้วครับผมเนาะ นี่ครับแนวลม ตามแนวว่าวนะครับ นี่ครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปครับผม จะสร้างผลงาน ให้ดูเรื่อยๆแล้วผมเกี่ยวกับว่าวสนูนะครับ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้แหละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ